มาวันนี้ Fiji Day เราจะมาทำป๊อปคอร์นกินกัน อันนี้ ข้าวโพดนี่เราซื้อมาไว้สำหรับทำเห็ดนะ แต่ว่า จะย้ายบ้านละเราไม่ทำแล้วเห็ดเห็ด เราไปทำไว้บ้านใหม่ค่อยซื้อใหม่ อันนี้ก็เลยเราจะต้องล้างก่อนนะ เดี๋ยวไปล้างแล้วเดี๋ยวจะ โหมือดำมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างกัน เราจะทำไปให้ผู้ชายข้างล่างนะ ผู้ชายข้างล่างเขากำลังจะกินน้ำพันกัน โอเค เดี๋ยวมาดู เราก็ตั้งหม้อนะ ใส่เนยลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง โอ้ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเปิดไฟ ให้น้ำมันละลาย แล้วก็ใส่ข้าวโพดไป ข้าวโพดที่เราไปล้างมาเมื่อกี้นะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องรอ ครัวเราไม่ต้องรอ ไม่ต้อง ไป
Oh, the guys are working on the power pole.
Now that don't work.
No, I had power. Just the people working on the pole. I thought they might have turned the power off.
I'll tell you. Turn off.
I was thinking they might have turned the power off. But they didn't.
นี่ work นี่นี่นี่ทำอยู่แล้วโอ้ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ ค้างคายไว้อย่างเงี้ยนะ ค้างคายไว้กับหม้อ ปิดมันไว้ ใช้เวลา 6 นาที นี่ แล้วก็ ใส่อบเชยไปนิดนึง เพิ่มเกลือไปอีกหน่อยดีกว่า ใส่เกลือไปอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลไป2ช้อนชา แล้วก็เปิดไฟเนาะ กวนให้ ช็อกโกแลตมันละลายแล้วก็ให้อบเชยมันเข้ากับ ปิดไฟแล้วนะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะ สูตรทำกินนะ ไม่ใช่สูตรทำขาย ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใครชอบอะไรก็ใส่อะไร แต่เราก็ชอบแค่นี้ เสร็จแล้ว ป๊อปคอร์น Fiji Day แห้ง เกาะกันเป็นตัวแล้ว นี่ ก็เสร็จแล้วป๊อปคอร์นทำง่ายๆ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปเยอะๆนะ อันนี้ใส่น้ำตาลไปแค่ 2 ช้อนชา ก็ หอมอบเชยกับช็อกโกแลต อบเชยกับช็อกโกแลตมันเข้ากันมากเลย หวานโอเค ไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนที่ตลาดงานวัดบ้านเรานะ อันนี้คือหวานโอเคเลยนะเนี่ย จะบอกให้ไปลองทำกันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าคิดว่าทุกคนคงทำเป็นอะ ทุกคนที่ทำกับข้าวอะคิดว่าทุกคนคงทำเป็นนะ นี่โอเค แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ มาดามไปแล้ว วันนี้วัน Fiji Day